เป็นไงดีเจเอาตานาย
ได้
มาตาฉัน
งั้นรอบนี้นายข้ามไปก่อนแล้วกัน
โอเคโอเคได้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  ฮะดีเจวันเนี้ยฉันมีอะไรสนุกสนุกให้เล่นด้วยล่ะ
จริงเหรอ
ไปตรงนู้น
โอเคได้ ไหนเฟิร์สที่นายบอกว่าสนุกอะ
อืมก็นี่ไงตรงหน้าเนี่ยเห็นไหม
อะไรอะหลุมเหรอ
นั่นน่ะ คูน้ำอ่ะ
เฮ้ยนั่นมันคูน้ำที่ลึกมากเลยนะ
อืมก็ไม่เห็นลึกเท่าไหร่
ไหนเฟิร์สกติกาเป็นยังไง
ถ้าใครกระโดดผ่านคูน้ำได้เยอะที่สุดอ่ะคนนั้นชนะ
โอเคได้ งั้นใครก่อน ยาวยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ ยิงชุบ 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 อ่าฉันเริ่มก่อน โอเคงั้นฉันไปก่อนนะ ฉันเก่งไหมล่ะเฟิร์สแน่จริงก็ข้ามมาให้ได้สิ
โอ้ย ฉันไม่จำเป็นต้องกระโดดหรอกเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู เด็กๆดูไว้
ว้าว
เป็นไงดีเจเอาตานาย
ได้
มาตาฉัน
งั้นรอบนี้นายข้ามไปก่อนแล้วกัน
โอเคโอเคได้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  โอ้ย
เฮ้ยเฟิร์สตกคูน้ำ
โอ้ยดีเจฉันก้าวพลาดอะตะกี้อะ ไปช่วยหน่อยสิ
งั้นนายจับมือฉัน
เจ็บขา
ขึ้นมา
โอ้ย
เร็ว เร็ว
โอ้ยดีเจมันลื่นอะ
ลุกขึ้นมาเร็ว เร็ว โอ้ยเฟิร์สถ้าไม่มีฉันเนี่ยนายคงนอนอยู่ในหลุมนั้น จนแห้งตายไปแล้ว
โอ้ยดีเจฉันขอบใจนายมากนะที่มาช่วยฉันอะ